สวัสดีค่ะ พบกับช่องทุเรียนชุมแพอีกครั้งหนึ่งเนาะ มื้อนี้แหววสิมาเปลี่ยน เอ่อ ระบบน้ำจ้ะพี่น้อง จาก เอ่อ จากหัวฟู่หัวงูเห่าข้างเดียวนะเนาะ ที่แหววใส่อยู่สวนนะ <coughs> เอ่อ มันใส่ดีอยู่จ้ะ แล้วก็มันให้น้ำ มันให้น้ำได้หลาย เอ่อ เพียงแต่ว่า เอ่อ มันยังบ่ทันได้ตอบโจทย์ของแหววเท่าใดที่แบบว่า เอ่อ เอ่อ กับทุเรียนปลูกใหม่เราใส่น้ำหลาย คือ คือ คือมัน มัน มันพุ่งออกไปเนี่ย หัวงูเห่าอะเนาะ หัวงูเห่าแบบนี้ นี่จ้ะนี่ น้ำมันพุ่งออกไปแล้วมัน มันออกไป ห้านาที สิบนาทีสิมันหลายโพดไหมพี่น้อง โอเค ถ้าเราใส่เครื่องสูบน้ำ ใส่ ใส่ปั๊มน้ำที่มันมีแรงดันมันก็ มันก็ได้อยู่ แต่ว่าบังเอิญว่าหลานซ้ายเขามาเจาะบ่อบาดาลให้แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ แววเฮ็ดบ่อปูนเอาไว้นั่น สองท่อนนั่น ท่อนละห้า ท่อนละห้าลูก โอ้ย ท่อนละ ลูกละห้า ห้าท่อน สองลูกนั่นนะ มันมาดันสปริงเกอร์ตัวนี้บ่ได้จ้ะพี่น้อง มันมาดันหัวงูเห่า หัวบากจังซี่ตัวนี้บ่ได้ คือเวลาแหววเปิดรถถ้าใส่หัวบากนี่ เขาต้องเปิดทีละแถว แถวละสามต้น สามต้น สามต้น นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันออกไป มัน มันออกไป เอ่อ ไปท่วมอยู่ ไปนองอยู่โคนทุเรียนหลายโพดแหม อ่า ปัดที่นี่แหววก็เลยว่าสิมาเปลี่ยนเป็นหัวสปริงเกอร์แบบนี้จ้ะนี่ นี่ หัว หัวมินิสปริงเกอร์นี่เนาะ ก็คือสิเอาไปไว้ใกล้ๆโคนแล้วให้มัน ให้มันพุ่งชนขึ้นมาตัวนี้ให้มันตกลงไประหว่างโคนใกล้ๆสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ที่ยังบ่ทันได้เกินหนึ่งปีนะ แหววเห็นหลายๆคลิปเพิ่นก็ใส่แบบนี้นะจ๊ะนี่ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็สิในเมื่อถ้าน้ำมันออกตรงนี้หน่อย ไอ้บ่อปูนสองบ่อของแววที่เฮ็ดไว้น่ะมันก็อาจสิมีแรงดันพอดีว่าซั่นเถอะ แล้วก็พอดีหลานเขาเจาะ เจาะบนบ่อบาดาล โซลาร์เซลล์เสร็จแล้วแววก็สิบ่ต้องใส่เครื่องสูบน้ำแววก็สิเอาปล่อย ปล่อยน้ำบาดาลจาก จากหอถังเขานั่น มา มาเก็บไว้ในบ่อพักปูนของแววก่อน ตัวนี้อาจสิตอบโจทย์นะคะ ที่นี่ระบบน้ำของแววทั้งหมดอ่ะ มันเป็นสปริง เอ่อ มันเป็น เอ่อ เดินท่อ พี วี ซี สี่หุ่นมาเนาะ ตามเม้นย่อยอ่ะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้มันต้องเสียบ มันต้องเสียบกับ เอ่อ ท่อ พี อี แววก็เลยสิมาแก้ไขตรงนี้จ้ะนี่ ด้วยการใส่ข้อต่อท่อ พี วี ซี นะคะ เฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย นี่จ้ะ อันนี้คือตัวท่ออันนี้ก็สิต่อเข้าท่อ พี วี ซี สี่หุน ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นท่อรถไปเสียบเอ่อไปหาตัวเอ่อท่อ พี อี เอ่อไปไปที่ท่อไปต่อเอ่อสปริงเกอร์ของมินิสปริงเกอร์เนาะคือสายตัวนี้เขาก็ต้องตัดสายตัวนี้ออกจากนี่พี่น้องจ๋านี่ ตัดสายตัวนี้ออกเลยนะคะ นี่ ตัดออกแบบนี้ก็สีเหลือแบบนี้นะคะเขาก็เอาปลายตัวนี้นะคะ สวมเข้าไปตรงนี้ สวมเข้าไปให้แน่น คำแนะนำของอ้ายพี่เพิ่นก็คือ สปริงเกอร์แบบนี้นะคะ มันจะใส่ได้กับทุเรียนประมาณปลูกใหม่ถึงประมาณหนึ่งปีค่ะ ถ้าทุเรียนใหญ่แล้วก็คือเขาต้องเขาต้องเขาต้อง หนึ่งเอ่อเดี๋ยว งงงงกับคำว่า สปริงเกอร์ตัวนี้มันเหมาะสำหรับที่เขาไปปักไว้ใกล้ๆโคนทุเรียนไหมจ๊ะเพราะว่ามันสิให้น้ำหน่อยน้ำน้ำสิออกว่าหลายมันก็สิควบคุมระหว่างเอ่อเอ่อดินที่เขาคูนเอาไว้นะเนาะดินเขาที่เขายกโคกเอาไว้อะแล้วก็ระหว่างเอ่อเอ่อโคนทุเรียนแคบๆอะจ้ะแล้วก็ให้น้ำให้น้ำออกบ่หลายน้ำสิน้ำเขาสิบ่ได้เสียไปหลายว่าซั่นเถอะแต่ว่า เอ่อมันก็บ่เหมาะสำหรับทุเรียนใหญ่ เมื่อทุเรียนเฮาใหญ่แล้วเฮาก็ต้องถอดตัวนี้ออกนะคะแล้วก็เอ่อเฮ็ดเฮ็ดเอ่อ ย้ายท่อย้าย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  ย้ายสปริงเกอร์ออกไปประมาณเมตรเมตรเมตรครึ่ง แล้วก็เน้นเน้นไปใส่หัว งูเห่าแบบนี้ นะคะนี่หัวปากเดียวแบบนี้ หัวปากปาก ปากงูเห่าเนี่ยเขาเอิ้นนะเนาะ หรือว่าสิใส่เป็นหัวเวียงนะสำหรับสำหรับทุเรียนใหญ่น่าสิเหมาะกว่าเนาะ นี่จ้ะก็เริ่มเฮ็ดไปได้หลายแล้วล่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวก็สิไปเปลี่ยนทั้งหมด อ่า สามสิบต้นนะคะที่ปลูกเอาไว้เนาะสิไปเปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้ให้เบิดเลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะเอ่อน้ำ น้ำสิปล่อยสี่แถวพร้อมกัน โดยที่ เอ่อบ่ต้องไปปิดทีละแถวเราก็บ่ต้องไปปิด ทีละต้นนี่ จากบ่อปูนแวว มันสิได้บ่เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งตอน ตอนที่เอาไป เอ่อติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานจริงเบิ่ง คันท่าคันท่ามันเป็นคือจังที่แววคิดไว้นะคะ เอาตัวนี้ไปเสียบใกล้ๆโคนประมาณ อ่าหนึ่งศอกเนาะโคนต้นทุเรียนนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำออกไป ปล่อยน้ำเขานี่เราก็น้ำออกไปทั่วถึงโคน เอ่ออย่างที่เขาคิดไว้ นั่นก็แสดงว่าการหดทุเรียนต่อไปนี่แววสิบ่ได้ใช้เครื่องสูบน้ำก็สิประหยัดน้ำมันก็สิประหยัดต้นทุนเราลงจ้ะพี่น้อง เมื่อนี้ก็ไปซื้อเอ่อตัวนี้มานะคะ เอ่อห้าถุง ถุงละห้าตัว นะคะ อัน ตัวนี้ สามมัด มัดละสิบตัวกับสามสิบตัว แล้วกับพวก ของอ ของอ ว้าวน้ำพวกนี้จ้ะนี่ เบิด พันนิดๆจากพี่น้อง <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยว คอยติดตามคลิปต่อไปว่าหลังจากที่แววเปลี่ยนเป็นมินิสปริงเกอร์แบบนี้เราระบบน้ำสิตอบโจทย์บ่เดี๋ยวแววสิอัพคลิปมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ